Hi guys လာလေဟာလေနာလေကောတဲ့နီဟိုင်ဘက်တီလာလီပူရာတလလအစောတလနော်အကဲရာတလောအစောတလဟာအကဲတလောယတလောလီမော
Okay.
โอเคปเดอปเด
ပဒ လော လီ
โป๊เพลล
ပအို
ก็คือปกเลยพัดทั่วกันนะมอ
ပကလေဟာဘန်ဒအကဲရာယာနေဒိုရာဘာဖီမောအကောနီ ယိုဖဲ တလို့ဂျေနေခင်း
น่าเจ๊ค่ะเนี่ย อ๋อ
လပအိုဖဲလာဝီတော့လာဖဲအိုဖဲလပနော်ရှိခါမနော် တူ လပနော် တော့ဝီနာပကိပြောကဒရပူကပူကျနေမောခဲနေပေါ်ရာဖဲလေနေထလာလဲနေမဲ
ปดูว่าพี่ลอ ไม่ใช่แค่นั้นแหละ
สาม แลปะบุญญากอยละ
แรก แล้วตอนถ้า
ซอเลท่าเนาะซอเลท่าเกราซอเลท่าหรือชั่วโมงเดือนนึกนะเขาบ้าหรอซอเลท่านี่เกรายทบาจูพินี่ยูบาพินี่นี่น่าเชนะตัวน่าโดนเจ็บมาหมอปะโอ้อีบดอควายแล้วเนาะเอาไว้โมอีกาโมยโมดับเวนี่อีกาเนี่ยปะดับเวดับโมปดับเวดับควายแล้วเนาะปะแค่นี่แค่นี้นึกนะเขาบ้าโคลุกลมอย่างแม่น้ำสาเราพอท่านี่โคลุบุดโคลุกลมถ้าจูปวิวปะกว่าก็ไม่นี่อะคนนี่
โดเป็นเนี่ย เราเดินเล่นในป่าในแรกก่อนเทวดาไปหยอดล่อ
Okay.
เนี่ยบอกอย่างเงี้ยไอ้ท่อไว้
ปกญาเลยปกญาเลย
ท่อในมีเลยปุญญาให้ป่าเราน่าจะแย่นี่เขาเป็นเลยก็กันนะ
ก็ตูเลคันเนี่ย
ก็สุดเลย
ก็ตูเลคันเนี่ยคือไหนก็ไปยอรปนสิคันนี่ปนว่าเด
กลัวปุญญาขาดกลัวน้ำเพชรจี้
ปนสิคันนี่ ปนสิคันนี่มอโอ้ลไปยออย่าให้ปัวแล้วอยู่ก็ไปโอเคเนี่ยแต่ตื่นนอนกายแก let's go ไปเด้อซาเล
อะไร
แก guys นี่จะไปเคลียร์หน่อยแค่นะไปเคลียร์ที่เราได้ลูกไปเลยเลยนะ Finally ติลโคโลโคอีแล้วเนี่ยป่านก็ตูเลยตัวจีเมียอีแล้วเนี่ยกูเนี่ยก็ตูเลยตัวนี้แบบโอ้น้องชิชิกัน Hey guys, finally we're here. Hi, we're here แล้วเนี่ยยกเตบันดูนะแล้วเนี่ยก็น้องชิคันเนี่ยยกเตบันดูนะเนี่ยน้องชิคันเนี่ยก็ตีเลยคันตัวบ้าโอ้แล้วไปยอสคันไปโอ้ไปยอแล้วเราได้ไปวิวราเพอยู่ก็ไปละแค่ตีแล้วบอกเนี่ยท่านนี่บ่ได้เนี่ยพี่ว่าขักรถบ่สุดที่เนี่ยที่ว่าเขาเนี่ยตะลุยละอีเนาะ akira batala bono shikata la negi ke ne chidu no chimi de dulo bane ita du ne kholo kholo ne ko tu lo ne nya ko tu lo ne ba de ta de ke ne o le me kho de ma de la pa lu ko be ti lu ko na shika ma ba jale
ก็คือเลยก็คือเลย
ne ko le
My
ne
my country.
Okay.
Guys, you get ne de ai sakura nya bo bo pha do be ne mo abo abo lo de
โอ้เล่นเนี่ยโอ้เล่นโอ้เล่นสารา เนี่ย
abo abo lo de akira gila alaina
คือตอนนี้เขาทาเป็นสีทองแล้ว
Abo အခုတော့ခါ နေ အဘောဘာကဲရကလာ
สีเงินกะ
อะค่ะ
အခါကဲရကလာ silver လဲလာခဲလာကဲရအဘောလောလောမြ
เออ
လောဘာတီအခုတော့ခါနာကဲ စီလာညာ
ตอนนี้สีทองไม่ใช่เหรอดาตอนนี้สีทอง
ไม่รู้แล้วခုတော့ခါနေဘာတေနာကဲ စီလာ
มอไม่ใช่สีเงิน
ညာဘဲနေပိုတူလညာပိုညာလညာဘဲတော့ဘာခါနေအိုလညာဘဲနေညာတဲ့အိုဖလညာဘဲနေညာတဲ့တူခဲနေပကလေအချိုဒရမှုကိုတေပကလာကိုတေကွာတဲ့ပကလာကိုတေလအဝဲ ก็ตุเลอามินก็ตุเลเอาไปสิเมราก็อ๋อก็ได้มีวันนี้
ที่เกี่ยวก็เล่นป่าอ้อ
เอ้ guys แค่ฮอดเนี่ยแกราบชินโอบุรีปนสิคันเนี่ยแต่ด้วยว่าเตียวน้ำมีบาชีปนสิคัน
แต่ตัวอ้วนว่าโอเคมึงนะท่าเรา
โอ้ยบ่มึกนอเราปนสิคันพระจุเนี่ยวิว่าไปเลยบายว่าตรบาเลยเกลบอยเลย
ก็บักเลยกันนะ
คือเนี่ยปกเลยได้บาตรบาปกเลยโจอ่ะปกเลยค่ะก็ไม่อ๋อ
เออจะไม่อย่างนี้คือบ้านเลยป่ะ
นี่ก็จะหาบ้านบ่มาที่ซอยนะแกดูอยู่
ไปเลยท่อที่เราไปเลยท่อโจเล่นเราเพชรท่อโจเล่นอยู่ก็โจเล่ก็
โอเคนะ guys มาไม่จีเกลเอากูเสียไปเลยไปเลยนั่นเป็นอย่างวิวิวิไปเลย
ยังเป็นยังไง
ปนสิคันเนี่ยบ้านมันคูปตอบ้ากูจิอาบัลนั่นเนี่ยปวดนี่บ้านปนสิคัน
เออเป็นเนาะโอเคโอเคบัวนี่มีประเด็นว่าบ่คิดว่า
ก็จะแค่นี้ปกเลยเอาไว้ได้เลยแต่ทำมันไงอีน่ะตัวมิสเกรดไงเราไม่เอาได้เลยปกเลยก็ได้ guys มาปกเลยก็ได้มีมาหาเป็นดูเราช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 าเนี่ยนะโอเคนะ guys มาแค่ปกเลยก็แบบว่าได้เซ่เลยเพื่อนเพื่อนแล้ววิ่งเนี่ยเพื่อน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 ตึกเลยอุบเลยโอเคละแกน้ำตัวเดียวนะปะอ๋อชิโกลอ๋อน้ำตัวที่สู้ guys แค่ชิโน่ขอไว้เอาไว้มันจะดีนะติลีให้ติลีเอ๊ ว้าว
อ๋อหรืออะไร
อันนั้นมุยเช่แกน้ำตัวเช่เอ๊ะปลาได้ปะ นี่มาได้ได้อี กว่าเลยเนี่ยนะปกว่า view เลคุลกลนะเลยเนี่ย Welcome to God ดูเลยนะ <laughs> ปกว่าชนะ guys นะ ก็ได้ชนะนะ ว่ามันก็เลยเลยก็เลยว่า view เนี่ย
ว่าเลยนะ
เลยปกเลยเราดูเลยคุลกลก็ถึงนะ โอเคนะ guys แค่นี้ก็แล้ว
สวยมากเลยนะแกมันก็ดูว่าทันเจพอหน่อยวิวอ๋อไทยไปชินก็วิวแล้วเนาะ แก
เนี่ย view จี
เออไทยวิว
แกเขาดื้อไปให้เปลี่ยนวิวต่อไปว่าไม่ให้ตัดเลยว่าไม่ได้ให้ว่าแต่ไม่ว่าไม่ให้ตัวท่าไปให้หรอ
โอเคแกจุดเช็คอินเช็คอินมาเนาะแกไปเนี่ยคือก็ก่อนเลย แกนอนคือก็นอนเราแก นะเพเนาะ
You know, guys นะโอ้พี่แกจะเลยได้ Hey guys เลยเป็นยังไง guys แค่เขาดูมันก็จุหมอมันก็จุบอดีเนี่ยมันก็จุบอดีเนี่ยแค่โอ้กระดูโชเลอเอาไว้ตาเลยนะแล้วยังกับปฏิราพอคันนี้แกแล้วยังได้เบเนี่ยยังได้เบนะแกทูดอเบลอ นะแกทู
แค่แกเลยจี
โอเคนะ guys นะแค่ปก โอ้บอยแพ้เลยนะ นี่นะ guys นะ แม่น้ำสารวินะคอมยาเนี่ยโคโลกโลนะอีเล่ๆว่าเด้โอ้ยช่วงวันนอคลิปโพได้มาได้เอาไว้ได้เดี๋ยวนะ อ๋อได้เช้าได้
ที่มันทอดมาค่ะนะเวลเป็นย
လၢန့ၣ်နီၢ်ဆၢနီၤ ဟံးလၢနီၢ်ဆၢနီၤ. Okay guys, ခဲအံၤန့ၣ် ပဟဲတုၤဝဲလၢချံလီၤန့ၣ် ပကလဲၤဖဲလဲၣ်, ကလဲၤဟး
ဒီးကဘီထံ
အမၤဘၣ်န့ၣ် အတတုၤနီတစဲးဘၣ်. အကညီဒီးလၢထံဖီခိၣ်အကဲ
ထိ
အကဲထိဖီခိၣ်နီၤ. အတဲနီၤဖဲလဲၣ်ပှၤ
လၢန့ၣ်ဟးမီချံလၢန့ၣ်
လၢလၢလၢ
Okay နီၤ guys ယကတဲဘၣ်သုခဲခဲအံၤန့ၣ် ပလုၢ်ဟဲန့ၣ် ပကလဲၤဖဲလဲၣ် ပကထါလၢချံခိၣ်နီၤအံၤ ပတဒၢ ယဒၢဘၣ်နီၢ်ဆံးခါလံမး ပဒၢဘၣ်နီၢ်ဆံးခါလံ ပဝ့ၢ်ဝီၤဝဲဒၣ် မဲၢ်လးအူ မဲၢ်ရၤမိၢ် ဒီးလၢတုၤလၢမဲၢ်သဝီန့ၣ် ပဝ့ၢ်ဝီၤဒီးချံအီၤလၢညါ ပတဝ့ၢ်ဝီၤဒီးကါဘၣ်နီၤ. ခဲခဲအံၤဟီဒ်န့ၣ် ကဲ ခါလံ ခါလံ ခါလံန့ၣ် ဟဲလံ ဟဲလံ
ထဘူယၤ มีใครตื่นเต้นบ้าง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ขึ้นเรือแล้ว
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นมากแล้ว
เนาะ นี่เลยเนาะ
โอ้ ตัวตัวตัวเดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยวป้าป้ากินเจ๊เลย แกพ่อเนาะ แกท่อ แกท่อ
พ่อตาแกเจอ เนี่ย เดี๋ยวพูด ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
แกแค่นี้ก็ได้เอง ฟีลแบบลูกคุณหนู ลูกคุณหนู
ไม่ ฟีลเหมือนเราไปทะเลไง
ကဲ ပကတဲမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤနီၤ.
ဘၣ်တဲမ့ၢ်ဒိၣ်လီၤ မ့ၢ်
ကဲ ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤဖဲလဲၣ် ပကထီၣ်ထးခီ ပကလဲၤလီၤ. လဲၤန့ၣ် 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 ทะเลလၢဃိၣ်လိာ်ကျိန့ၣ် Okay နီၤ guys နီၤ ခဲအံၤပဒိလၢကွဲးတၢ်ဂီၤသ့ၣ်မနုၤသ့ၣ်နီၤ. ပဒုးန့ၣ်လၢန့ၣ် ပကက့ၤကဒါက့ၤလီၤနီၤ. Okay guys ခဲအံၤန့ၣ် ပဟဲတုၤလၢအဝဲ ပဟဲတုၤလၢတၢ်ချၢလံနီၤ, အဝဲပကက့ၤလီၤတၢ်ဖီခိၣ်လီၤနီၤ, ပဒၢးက့ၤလၢကွဲးချံဝံၤလံနီၤ.
အဝဲညါဝဲက့ၤ
อ๋อ อันนี้ ไม่เรียน บ้าปลาเดียวไปตัวเดียว ดูได้วันเดียว บ๊ายบาย ดีกิลี นี่มาดูเหรอ ฮะ อ๋อ Debary ဟဲတုၤလံ ထံမးလီၤမၢ်လံဒီး ခဲအံၤန့ၣ် ပစံၣ်အီၤလၢ clip ပူၤဝံၤလံ ပသးဂီၤတစဲးတမှဲၤဝံၤလံ ဘၣ်ဒ်န့ၣ် ပကက့ၤထီၣ်လီၤနီၤ. ပက့ၤထီၣ်ဝဲန့ၣ် ပကလဲၤဖဲလဲၣ် ပကနဲၣ်ပၠးသုနီၤ. Guys ခဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤဝဲဒၣ်လၢယကၠိလီၢ်လံၤနီၤ. ကၠိလီၢ်လံၤလၢပနီၢ်ဆံးခါ ပအိၣ်ဘၣ်ကၠိမး ခဲကဆီတလဲကမၤသးဒ်လဲၣ်တသ့ၣ်ညါ ယကလဲၤကွၢ်စၢၤကွၢ်နီၤ ယကနဲၣ်ပၠးသု.
A few moments later.
Hi guys, ပဟဲတုၤလံနီၤ. အံၤလံအံၤ ယကၠိလီၢ်လံၤအံၤလၢညါကယအိၣ်ဖဲလီၢ်န့ၣ်လီၤန့ၣ် တၢ်လၢခံလီၢ်န့ၣ်လီၤ. အတီၤဖုၣ်မး လၢအတီၤထီထီလီၤတၢ်ပလး. Okay guys, ခဲအံၤဟီဒီး ပဟဲတုၤလၢယကၠိလီၢ်လံနီၤ. ယကၠိလၢညါကမၣ်ကၠိထီၣ်ကၠိလံ အံၤပဟဲတီၤထဲဖဲလီၤ. ပနီၢ်ဆံးခါန့ၣ်မး ခီထဲအဝဲမၤက့လီၤအံၤချၢခဲန့ၣ်
ပဖိစၢ်ခီထဲ
အကဲဝဲဒၣ်ကဲအံၤမး အကဲဝဲဒၣ် ယထီၣ်ကၠိခါန့ၣ် လၢပဂီၢ်န့ၣ်မးလီၤဘၣ် ပကလၢကပပြါသ့ၣ်မး လီၤဝဲဒၣ်ဟးဖးလဲၢ်ကံဒီး အိၣ်တ့ၢ်အံၤပူၤလီၤ
ပဖုပျံၤ ပပျံၤကၠိသ့ၣ်မးလီၤ.
အံၤလၢညါကန့ၣ် အကဲဒၣ်ဖဲနီၢ်တယၢ် နီၢ်တယၢ်အခၢၣ်သးဖုၣ်န့ၣ် ပာ်လီၤလီၤ ခဲအံၤပာ်ဖျီ အိ ပာ်က့ၤလံအံၤ လၢညါတၢ်ဒိၣ်တအိၣ်ဒံးဘၣ် ပအိၣ်န့ၣ် နကလီၤတအိၣ်ဒံးဘၣ်နီၤ. ပန့ၣ်
มันได้เป็นใหม่ยศเลย
Okay နီၤ guys နီၤ မ့ၢ်ကဲန့ၣ်န့ၣ် ပကလဲၤလၢတၢ်လီၢ်သီလၢနီၤ.
Okay နီၤ guys တခါအံၤ အကဲလၢပမ့ၢ်ထီၣ်လၢဃီသ့ယဲ အကဲကျဲပက့ၤထီၣ်လီၤကဲသ့နီၤ က့ၤသိးကစၢၢ်ခိၣ်
ပညီက့ၤလီၤဘူၣ်ခံဂၤလီၤ.
အံၤခံဂၤအံၤန့ၣ်
က့ၤလီၤတဘူၣ်ဘၣ်
က့ၤလီၤတကျဲ နကွၢ်ကျဲ guys နကွၢ်ကျဲ နကွၢ်နကျဲနီၤ တၢ်ပိာ်လီၤ
လဲၤဖးထီဒံး.
Okay ကျဲလီၤက့ၤလီၤလီၤဖးထီနီၤန့ၣ်နီၤ.
ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပကပှၤအီၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲလူၢ်ဆံးန့ၣ် ယၤန့ၣ်ဒီး ခဲအံၤန့ၣ် ဖဲတုၤဝဲဖဲလဲၣ် တီကီ
လူၢ်
လၢခိၣ်ဒၣ်ဝဲခိၣ်လီၤ ပကလဲၤအီၣ် ပဆိကမိၣ်လၢပက ဘၣ်ရၣ်န့ၣ်ဘၣ်နီၤ ပကအီၣ်ဒၣ်လၢန့ၣ် အီၣ်တၢ်ဖးလီၤနီၤ အတၢ်မနုၤအအံၤမရၣ် အိၣ်န့ၣ်
สวยเลย
တၢ်တခါလၢကွၢ်သူန့ၣ်နီၤ လၢဖျဲၣ်
Okay guys, ခဲအံၤန့ၣ် ပကအီၣ်က့ၤလၢကွဲသ့ၣ်မၤသ့ၣ်မ့ၢ်ဝံၤဒီး ပကက့ၤလီၤမးနီၤ. Okay guys, ခဲခဲဟီဒ် ပ video ဖျၢၣ်အံၤ ပကမၤကတၢၢ်ဖဲအံၤလီၤမးနီၤ လၢပဟဲက့ၤဟးလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်လၢ တၢ်လီၢ်လၢပနီၢ်ဆံးခါမးနီၤ. အကဲလၢန့ၣ်တပၤဒီးကီၢ်သူလ့ၤနီၤ လၢတပၤဟီဒ်န့ၣ် ကီၢ်မးဒီးကီၢ်န့ၣ်
ယိၤကီၢ်.
အဃိန့ၣ် guys တမံၤတမံၤန့ၣ် သုကွၢ်မးန့ၣ် သုတဘၣ်လိာ်သးပ့ၤနီၣ်
กดไลค์
กด subscribe.
Don't forget to show some love and don't forget to subscribe နီၤ guys နီၤ. ဘၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်လိာ်သး <laughs> ပကထံၣ်လိာ်သးနီၤ guys နီၤ. ကစၢ်ကဆိၣ်ဘၣ်သုကိးဂၤဒဲး တမံၤမ့ၢ်ပကထံၣ်သးလၢ video လၢသးတဖျၢၣ်နီၤ. ကဲ bye bye.